คุณอยากมีเงินเพื่อเริ่มต้นธุรกิจไหมครับ ซึ่งที่จริงแล้วการทำธุรกิจนะเริ่มตั้งแต่เล็กๆนะครับ ใครๆก็ใฝ่ฝันไว้นะครับ แต่ว่าการหาเงินลงทุนเนี่ยมันช่างยากเหลือเกิน ในคลิปนี้ครับ ผมจะไม่บอกให้คุณไปหาเงินที่ไหนเลย ผมจะให้คุณเริ่มต้นหาเงินลงทุนด้วยตัวเองเพื่อเอาไปเปิดธุรกิจของคุณ โดยที่ว่าคุณไม่ต้องใช้เงินอะไรสักบาทเดียวเลยครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนนะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ เหมือนคลิปแบบนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการทำธุรกิจนะครับ และผมยังมีคลิปเกี่ยวกับขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์ การทำธุรกิจออนไลน์ และก็พวกสั่งของจากจีนด้วยนะครับ ทีเนี้ยกด Subscribe ไว้คุณจะได้ไม่พลาดคลิปทุกๆวันของผมนะครับสำหรับการหาเงินเพื่อที่คุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปเริ่มต้นธุรกิจได้นั้นเนี่ย มันมีวิธีง่ายๆนะและผมบอกเลยว่ามันมีแค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะทำให้คุณได้เงินรวดเร็วที่สุด คุณลองชมกันเลยครับว่ามันคือวิธีไหนฮะ คุณรู้ไหมครับว่าถ้าผมรู้วิธีแบบนี้ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมเองคงจะเจ๊งน้อยกว่านี้เยอะนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่เจ๊งนะ เพราะว่าความผิดพลาดมันมีหลายอย่างนะครับ หนึ่งในความผิดพลาดก็คืออะไรฮะ ผมไปเอาเงินคนอื่นมาลงทุนเยอะนะครับ ซึ่งเงินคนอื่นคือเงินใครครับ จุดสำคัญเลย ตัวสำคัญเลยคือเงินแบงค์นะครับ หรือว่าเงินธนาคารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยทำคลิปเนี่ยฮะว่าให้คุณหาเงินได้ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อสร้างธุรกิจลงทุนแค่ศูนย์บาทนะครับ บางทีคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรของคุณน่ะ มันต้องใช้เงินใช่ไหม สุดท้ายคุณมักจะไปยืมธนาคารนะครับ ไปยืม ยืมคนรู้จักนะฮะ ปกติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ยืมหน่วยงานที่เขาให้กู้ได้ หน่วยงานรัฐนะ หน่วยงานรัฐ รัฐที่เขาให้กู้ได้ ปกติมันก็มีอย่างเงี้ยนะครับ เวลาคุณจะหาเงินนะฮะ มันก็ อ่า มัน มันก็มีอีก อ่ะ มีนักลงทุนนะ มีนักลงทุนอีกแล้วกัน แต่ว่านักลงทุนก็ยิ่งยากไปใหญ่ อ่า นักลงทุนเนี่ยก็คือถ้าธุรกิจไม่ดีใครเขาก็ไม่ให้ยืมกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันก็มีสี่อย่างหลักๆนะครับ ซึ่งผมก็บอกเลยไอ้พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นอันไหนก็ตามมันก็เหมือนยืมเงิน เหมือนยืมเงินเขามา พอคุณยืมเงินเขามาหมายความว่าไง คุณก็ต้องคืนถูกไหม ไอตอนที่คืนนั่นแหละ ยากกว่าตอนที่ยืมอีก นะครับ ตอนที่คืนยากกว่าตอนที่ยืม เพราะว่าตอนยืมว่ายากแล้ว ตอนคืนยากกว่า นะฮะ อันนี้ผมบอกเลย ดังนั้นผมเลยมันเน้นตรงนี้ฮะ หาเงินด้วยตัวเองนะ คุณเก็บหอมรอมริบในการหาเงินที่ผมกำลังจะบอกเนี่ย แล้วเก็บไปเรื่อยๆ แล้วคุณค่อยมาสร้างธุรกิจนะครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยคุณใช้เงินแค่ศูนย์บาทก็คือไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ผมเฉลยเลยละกันนะครับ วิธีหาเงินแบบเนี่ย คือ การเป็น นายหน้าฮะอ่าซึ่งคำว่านายหน้าใครๆก็รู้จักถูกไหมฮะแต่คุณคิดดูแล้วกันเมื่อตั้งแต่แม้แต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมยังไม่สนใจ ที่อยากจะเป็นนายหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าก็คิดว่าเงินมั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 นหาได้อยู่สี่ที่นี่ไง แล้วทำไมต้องไปเป็นนายนุ่งนายหน้าใช่ไหมก็เพราะพวกเนี้ยอ่าอย่างธนาคารเนี่ยใช้เวลา ง้อเขาหน่อยนะบางทีแบบว่านายธนาคารบางคนเรารู้จักกันนะมีคนแนะนำไปเขาก็จะมีแนะนำว่าเอ้ยคุณต้องเขียนแผนธุรกิจอย่างนี้นะเอ้ยอันนี้ปรับนั่นปรับนี่เสร็จปุ๊บคุณก็ได้เงินมาแล้วอะนะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยติดอะไรที่มันแย่ๆนะคุณก็ได้มาสักก้อนหนึ่งอะนะไม่น้อยก็มากยังไงก็ได้ยืมคนรู้จักถ้าคุณไม่เคยยืมมาก่อนยังไงคุณก็ยืมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันนะครับนักลงทุนนี่อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันต้องมันต้องเฉพาะคนที่เขาชอบลงทุนนะ ในถ้าในกรุงเทพนี่เยอะหน่อยเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจก็เยอะหน่อยแต่แต่จังหวัดที่เป็นจังหวัดรองๆลงมามันก็จะหายากหน่วยงานรัฐมันก็จะก็พอได้แต่ว่ามันต้องมีสเปคอะนะเอ้ยต้องธุรกิจแบบนั้นแบบนี้เท่านั้นถึงจะให้อะไรพวกนี้นะครับอ่าโอเคแหละทำไมถึงต้องเป็นนายหน้า เพราะนายหน้า ไม่ได้ลงทุนฮะ อ่ะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่ได้ลงทุนเงิน ไม่ได้ลงทุนเงินฮะ อ่าเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณดันไปเป็นนายหน้าแบบลักษณะที่ว่า อ่าเป็นนายหน้าที่ดินอย่างเงี้ยนะแล้วข้ามจังหวัดนะอย่างเช่นคุณอยู่สมมุติแล้วกันอยู่ที่ไหนสมมุติอยู่สกลนครนะครับแต่ว่าไปเป็นนายหน้าที่ดินของภูเก็ตอย่างเงี้ย อันนั้นคุณต้องลงทุนนะเพราะคุณต้องเดินทางไปบ้างไงถูกไหมฮะแต่ผมก็จะบอกว่าคุณไม่ต้องลงทุนก็ได้ คุณเริ่มเป็นนายหน้าจากที่มันใกล้ๆนะครับอ่าคุณต้องเป็นนายหน้าจุดสำคัญอยู่นี้นายหน้าที่ ไม่ต้อง เสีย ค่าใช้จ่ายอ่ะผมเขียนไว้ขอคชจนะค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นอ่ะ คุณต้องเป็นนายหน้าลักษณะอย่างนี้นะครับอ้าวแล้วนายหน้าลักษณะนี้มันมีแบบไหนบ้างล่ะฮะอ่าเดี๋ยวก่อนนะ แล้วเป็นนายหน้าแล้วมันมีเงินได้ไงก็แน่นอนคุณไม่ได้ลงทุน ใช่ไหมครับนายหน้าก็คือการที่ คุณเอาผู้ซื้อ เจอ กับผู้ขายแค่นั้นเอง นะครับผู้ซื้อเจอกับผู้ขายคุณก็ได้ระหว่างทางไปนะครับคุณก็ได้ระหว่างทางก็คือค่านายหน้านั่นเอง นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าค่านายหน้าเนี่ยมันจะยิ่งสูงก็หมายความว่า สิ่ง สิ่งที่ขาย มันมี มูลค่าสูงถูกไหม ยิ่งสิ่งที่ขายมีมูลค่าสูงค่านายหน้าคุณก็มีโอกาสได้เยอะนะครับทีนี้นายหน้าแบบเนี้ยมันมีอะไรบ้าง นะฮะที่จริงมันก็มีหลายๆอย่างนะโอเคแหละนายหน้าอาจจะมีนายหน้า ที่ดินถูกไหมฮะที่ดินแล้วก็พวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็มีพวกอะไรฮะก็ ก็มีบ้าน นะครับมีหอพักอพาร์ตเมนต์คอนโดหรือว่าอะไรก็ตาม นะครับแบบนี้มีอยู่แล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวผมค่อยๆอธิบายรายละเอียดอีกทีนะครับแล้วมีอะไรอีกฮะ ที่จริงมันมีนายหน้าขายสินค้าด้วยนะอ่านายหน้าขายสินค้า นะครับเช่นอาจจะเป็น อของที่ ลูกค้า ต้องการ ซื้อ นะครับอ่าหรือบางครั้งอาจจะเป็นพวกแบบอ่าบางคนอาจจะเป็นนายหน้า พวกนายหน้าขายรถยนต์ก็ได้ นะเออเนี่ยมีคนที่เขาขายรถยนต์นะโดยที่ไม่ต้องลงทุนโดยไม่ต้องเปิดร้านนะครับเอ่อบางทีไปขายรถมือหนึ่งก็ได้นะครับอ่ามือหนึ่งหรือมือสองก็ได้นะครับอ่าผมเห็นเพื่อนผมเนี่ยนะเป็นนายหน้าขายรถมือสองเนี่ยนะโดยที่ว่าเขารู้แหล่ง ในกรุงเทพนะครับแล้วเขาก็วิ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ได้วิ่งแล้วสมัยก่อนนี่เขาวิ่งเพราะว่าอินเทอร์เน็ตยังยังไม่ค่อยโอเคนะครับยังไม่ค่อยมีใครออนไลน์กันเขาก็วิ่งไปตามต่างจังหวัดแล้วก็ ไปเสนอขายโดยที่ว่าเขาก็ได้ส่วนแบ่งนะคันหนึ่งบางทีแบบ สองพัน สามพัน ห้าพัน อย่างเงี้ยนะเเสร็จปุ๊บพวกพวกตามต่างจังหวัดแล้วเขาไม่ได้เข้ากรุงเทพบางทีนะครับเขาก็ใช้วิธีติดต่อคนนี้ตลอดดังนั้นเดือนหนึ่งขายได้ทีแบบ หลายสิบคันนะครับบางทีถ้าขยันหน่อยทั่วประเทศอาจจะขายเดือนหนึ่งได้เป็นเป็นร้อยคัน ร้อยคันเดือนละสักห้าพัน ห้าพันบาทเอ้ยคันละ ห้าพัน บาทก็ได้เป็น ห้าแสน แล้วนะ <laughs> ไม่ต้องลงทุนอะไรนะฮะ แต่ว่าโอเคแหละว่าเขายังลงทุนค่าเดินทางถูกไหมอ่าแต่เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะบอกนี่ไงว่าทั้งหมดเนี่ยครับคุณพยายามไม่เดินทางโดยที่ว่าคุณขาย ขายหรือว่าซื้อนะซื้อขายกันน่ะในทำเล ใกล้ใกล้ที่พักของคุณอ่ะ อ่าถูกไหมใกล้ทำเลที่พักบางทีแบบว่าคุณเห็นที่ที่เขาขายใกล้ๆหรือว่ามีรถที่ขายใกล้ๆคุณก็เอาไป ทำการเป็นนายหน้าได้ซึ่งพอคุณเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณคุณจะขายที่ไกลคุณก็ออนไลน์ได้เลย อ่าคุณก็ออนไลน์ได้เลยซึ่ง สินค้ามีหลายแบบมากจนแบบว่าผมไม่รู้จะเขียนอะไรเพิ่มนะเออก็คือสินค้าอื่นๆก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีสินค้ามากมายที่คุณ ไปหาได้หรือว่าคุณสนใจนะครับแล้วคุณก็ขายทางออนไลน์นี่แหละนะครับ ให้คุณคิดดูนะฮะ บางทีเนี่ยนายหน้าขายสินค้าเนี่ยนะในรูปแบบปัจจุบันนะครับรูปแบบปัจจุบันเนี่ยนายหน้าขายสินค้ามันก็จะเป็นพวกเอ่อเหมือนที่ผมเคยสอนนะครับพวก drop ship อ่า drop ship ก็หมายความว่าเป็นตัวแทนไม่สต็อกไงนะคุณแค่เอาไปเอาสินค้าไปแชร์นะครับหรือว่าเป็น affiliate เนี่ยสองอย่างเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับ drop ship หรือ affiliate affiliate ก็คือเหมือนเอาลิงก์ไปแชร์นะเออคุณก็ไม่ต้องอายคุณก็แชร์แชร์ไปไงเออคุณก็แชร์ Facebook ไลน์ หรือว่าอะไรก็ตามในในที่ส่วนตัวหรือว่าบางครั้งคุณก็ไปแชร์ในกลุ่ม ในกลุ่ม Facebook ก็ได้คุณก็เข้าไปกลุ่มแล้วคุณก็ลองแชร์แชร์แชร์คนไหนคนไหนเเขาไม่ให้คุณโฆษณาคุณก็ออกจากกลุ่มไปโดนบล็อกคุณก็ไปเลื่อนเลื่อนเป็นกลุ่มอื่นก็คือเข้ากลุ่มอื่นแทนก็ได้นะมันมีที่เยอะแยะมากมายนะครับพอคนอื่นเขากดลิงก์หรือว่าคนเขากดซื้อคุณก็ได้ค่าคอมนะหรือว่าได้ส่วนแบ่งนะครับทีเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับการทำ dropship หรือ Affiliate นี่นะครับคุณหาใน YouTube ก็ได้นะครับ YouTube ช่องค้นหาหาคำว่าวรัทภพ แล้วก็เว้นวรรคแล้วเขียนว่า dropship นะครับหรือเว้นวรรคเขียนว่า affiliate ก็ได้นะครับคุณก็จะเห็นคลิปอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะที่ผมพูดถึงน่าจะ สี่ห้า คลิปนะครับคุณก็ลองไปหาดูนะและที่จริงแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็มี พวก affiliate หรือว่า dropship ที่ dropship นี่จะเป็นสินค้า affiliate เนี่ยจะเป็น จะเป็นลิงก์ที่ให้ค่านายหน้านะอ่าอ่าถ้าคุณอยากจะร่วมกับผมคุณก็แอดไลน์แอดวรัทภพนะครับแล้วไปพิมพ์วรัทภพโอ๊ยตายละเดี๋ยวนะฮะ อ่าผมเขียนให้มันดีๆหน่อยวรัทภพนะครับ W A R A T T A P O B นะครับแอดไลน์ไปแล้วถามคำว่า dropship หรือ affiliate นะครับเดี๋ยวจะมีคนพากลุ่มพาเข้ากลุ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีสินค้าไม่มีอะไรสักอย่างนะก็รออีกช่วงหนึ่งนะครับผมกำลังพัฒนาสินค้าอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะครับเมื่อมีสินค้าให้คุณได้นี้แล้วคุณก็สามารถเอาไปแชร์ได้ก็หมายความว่าคุณก็ได้ค่านายหน้าไงโอ้ง่ายมากเลยนะเออและพวกเนี้ยไม่ว่าคุณจะไปเป็นนายหน้าที่ดินอสังหาหรือว่านายหน้าเกี่ยวกับสินค้าอะไรก็ตาม นะครับเมื่อ คุณ ได้ค่านายหน้าแล้วคุณก็เก็บไงเออก็เก็บเงินค่านายหน้าเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเก็บได้มากแล้วมากพอคุณก็ลงทุนธุรกิจคุณได้แล้วไงโอ้โห ไม่ต้องไปง้อเงินคนอื่นนะจริงๆนะครับง่ายไหมง่ายมากนะแล้วก็ที่จริงแล้วผมบอกเลยว่าก็มีหลายๆคนทำแต่ว่าเขาไม่ได้มาบอกเฉยๆ <laughs> เขาทำอยู่เขาไม่ได้บอกแต่ว่าผมบอกให้เลยนะครับเป็นวิธีที่ง่ายและไม่ต้องไป หาเงินจากคนอื่นนะครับหาเงินจากคนอื่นแล้วเครียดฮะคุณใช้เงินตัวเองนั่นแหละจากการเป็นนายหน้านะครับโชคดีแล้วกันนะครับ เป็นยังไงครับคุณลองทำดูนะเพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้เงิน เร็วที่สุดเยอะที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณยิ่งขายของที่มีมูลค่ามาก ก็ยิ่งจะได้ค่านายหน้ามากขายของที่มีมูลค่าน้อยก็ได้ค่านายหน้าน้อยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วคุณก็ได้เงินโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ คุณได้เงินมาเสร็จปุ๊บคุณก็ไปลงทุนธุรกิจนะฮะทีนี้ผมมีให้อีกวิธีหนึ่งครับที่คุณจะทำให้เงินเข้ามาได้ง่ายๆนะครับซึ่งเงินมาง่ายๆแล้วคุณก็เก็บเงินไปลงทุนธุรกิจได้เหมือนกันนะครับก็คืออ่านหนังสือของผมครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมแจกฟรีนะครับชื่อว่าเงินมาง่ายๆ ซึ่งหนังสือนี้ผมเขียนเองครับเป็นหนังสือเล่มๆเลยฮะสามารถส่งตรงไปถึงที่บ้านคุณได้ มีเนื้อหามากถึงสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้านะครับยังไงถ้าคุณอยากได้เงินมาง่ายๆก็รีบแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามการรับหนังสือฟรีได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับแล้วอย่าลืมแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ